มันก็มีคนที่ มีปัญหานะครับมาโดยจงใจทำผิดกฎหมาย
ครับ
ในทางกลับกันนะครับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ นะครับผมก็ยืนยัน เด็ดขาดว่าไม่มีหรอกครับ นโยบายหรือคำสั่ง
อืม
ที่จะไปให้ทำร้ายประชาชน นะครับ แต่ว่าการปฏิบัติการจะสิบเมษาจะเป็นช่วงพยายามที่จะปิดล้อมไม่ให้คนเข้าไปในพื้นที่การชุมนุมเพิ่มขึ้นเพื่อให้เกิด การคลี่คลายปัญหา
อืม
หรือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย นะครับก็มีการปะทะกัน
ครับ
นะครับถูกผิดไม่สามารถไปพูดได้ทุกกรณี
อืม
นะครับก็ต้องไปพยายามหาข้อเท็จจริงให้มากที่สุดว่า มันเกิดขึ้นจาก ความผิดพลาดหรือเปล่า
ครับ
นะครับแล้วก็ทางที่เหมาะสมที่จะเยียวยาแก้ไขกันเนี่ยคืออะไรนะครับผมยกตัวอย่างเช่น
อืม
พูดกันมากเรื่องกรณีของของวัดปทุม นะครับแต่ไม่เคยมีใครมาตั้งคำถามเลยครับว่าที่มากล่าวหาว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ไปจงใจทำร้ายแล้วจะเป็นนโยบายรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ย
อืม
มันจะเป็นไปได้ยังไงครับที่ การชุมนุมเนี่ยยุติแล้ว แล้วรัฐบาลจะไปมีแนวคิดว่าจะต้อง ไปทำร้ายผู้ที่อยู่ตรงนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสาสมัครที่เป็นพยาบาลที่เป็นคนที่มาช่วยงานเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่มีเหตุผลอะไรอยู่แล้วแต่ว่าเอาละเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ต้องไปค้นหาข้อเท็จจริงกันว่ามันเกิดจากความผิดพลาดตรงไหนอย่างไร
อืม อืม
นะครับแล้วเราก็จะมีคำตอบที่เหมาะสมแต่บรรยากาศวันนี้ที่มันไม่ดีก็คือว่า
ครับ
มันมีคนตั้งธงอยู่ตลอด ตั้งธงว่าต้องออกอย่างนี้ต้องสรุปอย่างนั้น
ว่า อืม
และเสร็จแล้วพอข้อเท็จจริงตรงไหนออกมาแล้วมันไม่ตรงกับธงเนี่ย
อืม
ก็ยังมีการเคลื่อนไหวกดดันบางทีก็เหมือนกับข่มขู่คุกคามกันอยู่ไกลๆเหมือนกัน
คุณอภิสิทธิ์กำลังจะมองว่าสุดต่อไปนี้ถ้าข้อสรุปข้อเสนอคอปออกมาสุดท้ายตามอายุที่ที่ถูกกำหนดไว้สองปีเนี่ยจะมีข้อสรุปสุดท้าย
ครับ ครับ ใช่ครับ
เอ่อถ้าไปกระทบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ปรองดอง
ก็คือมันต้องว่าตามความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องรู้ว่าข้อเสนอแนะเนี่ยจะนำไปสู่อะไรนะครับผมก็ทราบคอปหนักใจ
ครับ
นะครับอย่างเช่นข้อเสนอเรื่องเยียวยา
อืม
ผมก็อธิบายหลักการการเยียวยาไปแต่เวลาไปปฏิบัติเนี่ยขณะนี้คอปก็บอกว่ามันไม่ค่อยตรง มันหยิบไปบางส่วน นะครับแล้วก็คนก็จะไปเข้าใจคอปผิดได้
ครับ
ว่าตกลง ตัวเลขการเยียวยาหลักเกณฑ์การเยียวยาเนี่ยมาจากคอป ทั้งที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า หลักการคอปอิงอยู่เนี่ยกับสหประชาชาติ มันว่าอย่างไรแต่ตรงนี้รัฐบาลตอนที่ไปออกมติครม.ไม่ได้พูดถึงว่ามันต้องมีหลักเกณฑ์อย่างนี้นะ
ฮะ อืม
นะครับไม่งั้นก็จะเกิดความขัดแย้งเพราะว่ามีคนจำนวนมากก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคน ไปทำความผิดเนี่ย ได้รับการเยียวยามากกว่าผู้ถูกกระทำก็มีนะครับ
อันนี้จะเป็นเชื้อไฟใหม่
ถูกต้องครับนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากเรื่องตัวเหตุการณ์ ต้นเหตุของความขัดแย้ง
อืม
ก็ต้องมีการ พูดถึงในเชิงหลักการกันว่าที่เราบอกเอ๊ะการเมืองขัดแย้งกันเนี่ยปัญหามันคืออะไร นะครับแล้วก็ผมยกตัวอย่างว่าในรายงานของคอปก็ยังมีการ พูดย้อนไปจนถึง คดีของอดีตนายกทักษิณ
ซุกหุ้น
ซุกหุ้น
ครับ
นะครับว่าเป็นจุดเริ่มต้น เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเริ่มกระบวนการที่ทำให้กระบวนการความศักดิ์สิทธิ์ทางกฎหมายเนี่ย
อืม
มันเสื่อมถอยไป
ครับ
นะครับขณะเดียวกันเวลานี้วาทกรรมก็ยังมาทะเลาะกันว่าก่อนหลังรัฐประหาร
อืม
นะครับทั้งที่ความจริงบาดแผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทุกด้านและมันลึกกว่านั้นและมันไปไกลกว่านั้นแต่เราก็ไม่พยายามมาพูดกันให้มันครบถ้วน
ครับ
งั้นผมคิดว่าในในความพยายามที่จะสร้างความปรองดองเนี่ย หนึ่งต้องต้องมีความละเอียดนะครับมีความรอบคอบ
ครับ
ต้องเลือกสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเห็นด้วยกันก่อน
ครับ เอ่อข้อเสนอคอปก็ดีจนนำไปสู่ข้อสรุปเมื่อสักครู่ตอนต้นคุณอภิสิทธิ์ได้ให้คำจำกัดความว่าการปรองดองคือต้องเริ่มจากการค้นหาความจริงและก็นำไปสู่การเยียวยาและอะไรต่างๆที่จะนำไปสู่การปรองดองในท้ายที่สุด ด้วยความเคารพคุณอภิสิทธิ์ครับคุณอภิสิทธิ์เป็นคู่ขัดแย้งในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ ความจริงผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งหลักแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเพราะในช่วงหนึ่งผมไปดำรงตำแหน่ง
มุด
ในรัฐบาล
ครับ
นะครับความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก คุณทักษิณกับกฎหมาย เพราะฉะนั้นใครไปนั่ง
อืม
อยู่เป็นรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่รักษากฎหมาย
ครับ
ก็จึงกลายเป็นคู่ขัดแย้ง นะครับจะเห็นว่าวันนี้เนี่ย รัฐบาลเปลี่ยนแล้ว
ครับ
นะครับนายกก็จริงๆแล้วก็เป็นน้องสาวคุณทักษิณด้วยซ้ำ
อืม
แต่คุณทักษิณเนี่ยถ้ากลับประเทศไทยมาวันนี้ นายกยิ่งลักษณ์ก็มีหน้าที่ต้องไปจับเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ใช่ที่ตัวบุคคล
อืม
นะครับแต่มันกลายเป็นว่าคนมีหน้าที่
ครับ
มันเกิดความขัดแย้งขึ้นนะครับนั้นผมก็บอกว่าใช่ครับผมถูกลากเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งตรงนี้นะครับแล้วผมเองเนี่ยนะครับเป็นคนเริ่มต้นกระบวนการปรองดอง
อ่า
แล้วก็เปิดโอกาสให้มีการสอบข้อเท็จจริงนะครับให้มีการดำเนินการหลายอย่างวันที่ผม ไปช่วยเรื่องการประกันตัว นะครับคนเสื้อแดง
ครับ
คนที่เขาสนับสนุนฝ่ายผมนี่เขาก็ตำหนิมากแต่ผมบอกว่า ผมมีหน้าที่ในการที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
ผมอยากเห็นรัฐบาลนี้เนี่ย
ครับ
ดำเนินการในลักษณะนี้แสดงให้เห็นว่าคุณอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณมีหน้าที่ในการดูแลทุกคน
ครับ
ไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ
แล้วมันจะเดินได้
จริงๆก็มีคนถามเยอะนะฮะในสังคมว่าทำไมเราไม่ก้าวข้ามข้ามคุณทักษิณไปสักทีหนึ่ง
ก็ผมก็เห็นด้วย
ฮะ
นะครับแล้วสิ่งที่ผมเรียกร้องตลอดก็คือว่าวันนี้ทำไมรัฐบาลไม่เดินหน้าแก้ปัญหาค่าครองชีพแก้ปัญหาน้ำมันแก๊สต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งกำลังเป็นสาเหตุให้คนต้องเดือดร้อนมากขึ้น
ครับ
แก้ปัญหาฟื้นฟูเรื่องน้ำท่วม แล้วปล่อยเรื่องของคุณทักษิณซะปล่อยวางซะ
อืม
นะครับถ้าปล่อยวางซะให้คอปมีเวลาทำให้กรรมาธิการมีเวลาทำสร้างความยอมรับว่าจะแก้ปัญหาเรื่องคุณทักษิณยังไงให้ทุกฝ่ายยอมรับเนี่ยเดินไป อย่างเงี้ยเราก้าวข้ามคุณทักษิณที่วันนี้มันไม่ข้ามเพราะอะไรเพราะรัฐบาล พูดต้องเอาคุณทักษิณกลับบ้าน ต้องอภัยโทษต้องนิรโทษแล้วคนที่เขาไม่เห็นด้วย เขาก็ออกมาต่อสู้ มันก็เลยก้าวไม่พ้นถ้าจะก้าวให้พ้นรัฐบาลต้องหยุด
อืม
ต้องหยุดเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องคอปปล่อยให้เป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมปล่อยให้เป็นเรื่องของคณะกรรมาธิการปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรมการอิสระให้เขาไปช่วย
อืม ครับ
หาทางออกให้กับสังคม
อืม
เพราะรัฐบาลก็เป็น ผู้มีส่วนได้เสียกับเรื่องนี้
ครับคุณวิสิทธิ์ครับท้ายที่สุดเนี่ยถ้าคอปเปิดรายงานออกมาเป็นข้อสรุปแล้วมีบางประเด็นที่จะไปกระทบต่อตัวคุณวิสิทธิ์เองในฐานะที่วันนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการสั่งการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะคุณวิสิทธิ์จะว่ายังไงครับประเด็นนี้
ครับ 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 ผมก็ต้องว่ากันตามความเป็นจริง
อืม
นะครับอย่างที่ผมบอกว่าปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ย ตรงไหนที่อาจจะมีปัญหา
ครับ
เขาก็ต้องสามารถที่จะบอกได้ นะครับแต่ว่าผมยืนยันอย่างหนึ่งว่าไม่มีที่บอกว่า มีความพยายามมีนโยบายมีความจงใจที่จะไปทำร้ายประชาชน
อืม
นะครับเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เวลานี้เวลาเล่าเหตุการณ์กันคนลืมไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางฝ่ายไปพูดเนี่ยเหมือนกับว่ามีการชุมนุมอยู่อยู่ดีๆรัฐบาลก็เข้าไปสลายการชุมนุมจนกระทั่งคนตายเก้าสิบเอ็ดคน
อืม
ข้อเท็จจริงไม่ใช่อย่างนั้นข้อเท็จจริงก็คือว่าความสูญเสียเก้าสิบเอ็ดคนเนี่ยเกิดขึ้นในระยะเวลาประมาณสองเดือน
ครับ
ในเหตุการณ์นับหลายสิบเหตุการณ์ นะครับแล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยถูกกดดันจากทุกฝ่ายในขณะนั้นว่าเรามีหน้าที่รักษากฎหมายด้วยแต่ต้องพยายามอย่างถึงที่สุดไม่ให้เกิดความสูญเสียด้วย
ครับ
ผมก็ยืนยันว่ารัฐบาลได้ยึดแนวทางนั้นได้ยึดกฎหมายส่วนทำไปแล้วเหมาะสมผิดพลาดมากไปน้อยไปผมยอมรับตรงนี้ได้
ครับอันนี้ก็รอรอรอเวลานะครับ เรียนถามผู้อภิสิทธิ์อย่างนี้ครับว่ามองการทำงานคอปวันนี้ยังไงมีข้อสรุปข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์มาแล้วแล้ววันนี้ก็ไปเสนอต่อรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ข้อเสนอแนะบางอย่างก็ไม่ได้เป็นคุณต่อคุณอภิสิทธิ์ในวันที่เป็นรัฐบาลข้อเสนอบางอย่างก็อาจจะไม่ได้เป็นคุณต่อรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไอ้การทำงานลักษณะนี้ถือว่าคอปเดินมาถูกทางหรือเปล่า
ถูกต้อง หนึ่งเนี่ยขอแสดงความ เห็นใจและก็เข้าใจคอปก่อนนะครับมันเป็นงานยาก
ครับ
นะครับและพูดตามตรงแล้วเนี่ยเสนออะไรเนี่ยต้องมีคนไม่เห็นด้วย ไม่มากก็น้อย นะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นในสังคมซึ่งแบ่งข้างกันมากเนี่ยเสนออะไรกลางๆเนี่ย ถูกเล่นงานจากทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะครับผมก็ต้องบอกว่าหลายครั้งที่ผมยืนอยู่ยืนอยู่และพยายามใช้แนวทางตรงกลางเนี่ยผมก็โดนมาแล้วเพราะนั้นผมเห็นใจคอป นะครับนี่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อเสนอแนะเนี่ยผมคิดว่า โดยที่ผมได้เน้นถึงความละเอียดอ่อนของปัญหาเนี่ย ผมก็อยากจะเรียนว่าหลายเรื่องเนี่ยผมว่าก็เป็นหลักการที่ดี
อืม
เสนอมาแล้วแล้วก็รัฐบาลที่แล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างเรื่องการประกันตัวเราก็เอาไปปฏิบัติ นะครับแต่มันอาจจะตอบสนองได้ไม่หมดเพราะมันไม่ใช่อำนาจของฝ่ายบริหารอย่างเดียว
ครับ
มันมีอำนาจของฝ่ายตุลาการมันมีเรื่องของ ผลพวงที่จะเกิดขึ้นในทางกฎหมายด้วย ก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่ผมก็ได้เคยตั้งข้อสังเกตแล้วก็อาจจะ ติงคอปบ้างนะครับหนึ่งก็คือว่าพอท่านเสนออะไรไปแล้วเนี่ย
อืม
เวลาคนเอาไปทำมันทำไม่ตรงเนี่ย ท่านคงจะต้องเสียงดังกว่านี้หน่อย
อืม
นะครับ
ครับ
ไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่าผมเป็นห่วงว่า ถ้า คนไปทำเนี่ย ทำไม่ตรงตามคอป แล้วมี คนที่เขาไม่เห็นด้วยมากๆเนี่ย เขาไปเข้าใจว่าคอปเป็นคน ให้ทำ
อืม
มันจะมากระทบ